เฮ้ย ชมพู่มาจัดของให้หน่อย ได้ค่ะเจ๊
ทำไมมันรก จะจัดทำไมอะ
เสร็จแล้วค่ะเจ๊ อุ๊ย ทำไมมันรกอย่างนี้เนี่ย แบบไม่จัดของให้จอยอย่างนี้เลย
ก็เจ๊บอกให้จัดไม่ใช่เหรอ
ก็เจ๊บอกให้จัดไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้บอกเลย
จะไม่ได้บอกเลย เอ้า ก็เจ๊บอกเมื่อกี้ไง
ฉันยังไม่ได้บอก
เจ๊ยังไม่ได้บอกเลย มา ตรงนี้มันว่างเนี่ย มาเอาของมาใจหน่อย ได้ค่ะเจ๊ อุ้ย ตรงนี้สวยจัง อุ้ย ชมพู่มาเอาของมาไว้ตรงนี้ทำไม ไปเก็บไว้ตรงอื่น
วางไม่ใช่เหรอ
ก็เจ๊บอกให้วางไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช่
ไม่ใช่ใช่เนาะ
ก็เจ๊บอกให้วางอ่ะ
ก็เจ๊บอกให้วางอ่ะ เจ๊วาง
เอาของออกเดี๋ยวนี้เลย
เอาของออกเดี๋ยวนี้เลย โอเค ก็ได้ หนูก็เหนื่อยนะ โอ๊ย เจ๊นี่น่ารำคาญมาก ให้ยกไปนี่ไปนู่น
Sir sa ba ya u kreng gri ya. Ta ran si ya.
ต้องมาจัดของอีก เจ๊ อุ้ย ชมพู่ไปกินข้าวหน่อยนี่ โอเคค่ะเจ๊
ไปไหนๆ อย่ามา หันมา
อาหารตรงนี้หรูมาก กินตรงนี้ อุ้ย ชมพู่นี่ก็ไปกินข้าวน้ำมา ยังไม่บอกไปกินข้าวเลย อุ้ย ชมพู่ไปไหนมา ยังไม่ถึงพักเที่ยงเลย ก็เจ๊บอกให้ไปกินข้าวไง ยังไม่บอกเลย ก็เจ๊บอกอ่ะ คือเจ๊ยังไม่บอกเลย โอ้ย เจ๊นี่นะ ชมพู่นี่ก็น่ารำคาญจัง เฮ้ย จะไปบอกเจ๊ดีกว่า ใครสั่งให้ทำงาน ใครสั่งให้ปิดกล้องวงจร เจ๊มาดูกล้องวงจรว่าใครสั่งมาบ้าง โอเค อุ้ย ยายจังชมพู่นี่นะ
ไปนี่วะ
อุ้ย ชมพู่มานี่หน่อย เจ๊ เดี๋ยวขอโทษนะ ขอโทษอะไร ขอโทษแล้ว